ทวีชี้เป็นสิทธิ์ ทักษิณยื่นขอความเป็นธรรมอัยการสูงสุดคดีม หนึ่งร้อยสิบสอง ทวีชี้เป็นสิทธิ์ ทักษิณยื่นขอความเป็นธรรมอัยการสูงสุดคดีม หนึ่งร้อยสิบสอง ได้หากพนักงานสอบสวนถูกข่มขู่มีสิ่งจูงใจไม่ฟันธงการยื่นฟ้องยุคคสช.ชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ วันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน หกสิบเจ็ด ที่ทำเนียบรัฐบาลพันตำรวจเอกทวีสอดส่อง รัฐมนตรีว่าการยุติธรรมกล่าวถึงกรณีนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเตรียมร้องขอความเป็นธรรมต่อสำนักงานอัยการสูงสุด อสส ในคดีม หนึ่งร้อยสิบสอง โดยอ้างว่าพนักงานสอบสวนโดนข่มขู่จากคณะรักษาความสงบแห่งชาติ คสช ว่าเรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับกระทรวงยุติธรรมต้องสอบถามไปยังสำนักงานอัยการสูงสุดเพราะเป็นส่วนของกระบวนการยุติธรรมยืนยันว่ากระทรวงยุติธรรมไม่ได้มีอำนาจที่จะเข้าไปพิจารณาซึ่งเป็นอำนาจของอัยการสูงสุดในการตัดสินส่วนตามหลักการเมื่อมีการร้องขอความเป็นธรรมต้องดำเนินการอย่างไรบ้างพันตำรวจเอกทวีระบุว่าในกระบวนการยุติธรรมคดีทางอาญาจะเปิดโอกาสให้กับทุกฝ่ายทั้งผู้ถูกกล่าวหาและผู้กล่าวหาสามารถยื่นขอความเป็นธรรมได้ตลอดไม่มีการห้ามในขั้นตอนใดและอำนาจการพิจารณาก็เป็นของอัยการสูงสุดเช่นกันส่วนลักษณะเช่นนี้ต้องการที่จะเปลี่ยนผู้ทำคดีหรือไม่พันตำรวจเอกทวีกล่าวว่าตนไม่ทราบรายละเอียด และจากที่ฟังโฆษกสำนักงานอัยการสุดุสะดุดว่ายังไม่ได้รับเรื่องจึงยังไม่เห็นรายละเอียดจึงไม่อยากตอบจึงไม่อยากตอบคำถามสมมติเพราะอาจจะสับสนซึ่งที่ผ่านมามีการร้องขอความเป็นธรรมกับอัยการสูงสุดมีทุกคดีแต่ก็ไม่ได้เป็นข่าวส่วนข้ออ้างที่ว่าคสช.ข่มขู่พนักงานสอบสวนฟังขึ้นหรือไม่พันตำรวจเอกทวีระบุว่าหลักใหญ่เรื่องการสอบสวนชอบหรือไม่ชอบนั้นเป็นหลักสำคัญของคดีอาญาเช่นพนักงานสอบสวนมีอำนาจหรือไม่หรือพนักงานสอบสวนสอบสวนโดยชอบหรือไม่ไม่ว่าจะเป็นพนักงานสอบสวนหรือพยานหรือส่วนอื่นๆที่เข้ามาเกี่ยวข้องทำให้เกิดการบังคับขู่เข็นหรือการกระทำใดๆเพื่อให้เกิดการจูงใจซึ่งเป็นประเด็นสามารถร้องขอความเป็นธรรมได้เมื่อถามว่าคดีม หนึ่งร้อยสิบสอง ของนายทักษิณผ่านเจ้าหน้าที่ตำรวจรับเป็นเจ้าภาพในการแจ้งความดำเนินคดีในขณะนั้นพันตำรวจเอกทวีกล่าวว่าอำนาจการสอบสวนจะมีแค่พนักงานสอบสวนทหารไม่ใช่พนักงานสอบสวนและถ้าเป็นคดีพิเศษก็จะเป็นอำนาจของกรมคดีสอบสวนพิเศษถือเป็นขั้นตอนตามปกติเมื่อถามว่ายืนยันว่าคสช.ใช้ช่องทางตามปกติในการดำเนินคดีกับนายทักษิณใช่หรือไม่พันตำรวจเอกทวีกล่าวว่ากระบวนการสอบสวนจะเป็นตำรวจหรือกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ คนอื่นไม่มีอำนาจสอบสวนเว้นแต่เป็นเรื่องเฉพาะการปรับเรื่องการสอบสวนของกตร.
ก็สามารถดำเนินการได้ เมื่อถามย้ำว่าในสมัยนั้นให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นผู้ยื่นฟ้องถือว่าชอบด้วยกฎหมายใช่หรือไม่พันตำรวจเอกทวีระบุว่าสรุปไม่ได้ต้องไปดูว่าเขาจะไปต่อสู้ว่าการสอบสวนมีอำนาจ และชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ในกรณีการบังคับขู่เข็นหรือการจูงใจถือเป็นการสอบสวนชอบหรือไม่ชอบเป็นประเด็นในรายละเอียดแต่ละเรื่องไป